โอเคครับผม สวัสดีครับ Parkku Log ครับ กับ Saiyuki เราจะไปที่ คันนอน ลุยเลย ลุยเลย เจ้าพวก ปีศาจ มัน รอดจากพวกเราไป นี่อาจารย์โกโจอย่าคิดอะไรมากเลยตอนนี้ เธอน่าจะหนีไปแค่นั้นแหละ เธอไม่ตายหรอกนะ เอาเถอะมาถึงทางแยกแล้วอีกไม่นาน เราก็จะไปถึงวิหารอัศนีแล้วนะ เจ้าพูดถูก ขอบคุณพวกเจ้ามากๆนะ อาชา อีกไม่นานก็จะเจอแม่ของเจ้าแล้วนะ เจ้ารู้สึกไงบ้าง ครับผม รู้สึกดีนะ นี่ เฮ้ย ปืนใหญ่ มีปืนใหญ่ การูดา นี่เลย หงไฟ มันต้องมา หงแดง มังกรก็มาแล้ว ครบแล้ว น่าจะครบ เหลือพยัคฆ์ขาว มาแล้ว เจ้าปีศาจ หนึ่งในเจ้าปีศาจนั่น อาชา ไปหลบก่อน ครับผม กูหลบอีกแล้ว พวกเจ๊อย่าต่อยกันเนี่ย นั่นน่ะเหรอ ที่ท่านอาชูล่าบอก แกพูดถึงใคร อาชูล่าเทพอสูรนั้นมันเป็นใครกัน อาชูล่า ต้องการคาถานั่น ส่งมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ข้าถามเจ้าอยู่ว่าอาชูล่ามันคือใคร โอ้เสียงดังมากเลยกู ฉันจะเอาคาถานั่นมา แล้วฉันจะกลับไปบ้าน กลับไปถิ่นของข้า เจ้าไม่ได้ยินที่ข้าพูดอย่างนั้นเลย งั้นก็มาตีกันเลยดีกว่า เจ้าตายซะ ฮั่นแน่ อีป้อมปืนอัปเกรดด้วย อัปเกรดป้อมปืน โกงว่ะ มันโกงว่ะ มันอัปเกรดป้อมปืนอ่ะ เดี๋ยวเอ็มเพลเลอร์ตั้งเอาเดี๋ยว มาเซ มาเซ มาไซ มาเซ มาเซ ยอบ กราด้าหรือกราดูด้านั่นแหละนะ แค่บิดเชื่อ มันไม่ได้ทำให้พวกเองเท่หรอกเว้ย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์โกโจก็แล้วกัน ส่วนข้างั้นเหรอ บายบี ไปแล้ว มาถึงกับตอดเลือดกูก่อนเลย นี่ ผมมาได้เก็บถ่าไอ้นั่นมา เสียดายเหมือนกันนะ ผมไปอ่านมามันเจอถ่ายก็ถ่ายแยกร่างของซุนโกคูอะ เสียใจบ่เป็นหยัง ไปหาดูได้ <laughs> ที่อื่นนะไม่ใช่ที่ผม <laughs> โอเค ฟันสด ฟันสดสดแรง ไม่ต้อง กูจะกลายร่างสัตว์พวกเองนั่นแหละ แกเป็นนกกูเป็นปลา ตีกันเลยดีกว่า เฮ้ยมันบอกแปลงร่างวะ Garda หรือว่ามันบอกเจ็บคุดวะ หรือว่าเป็น Valkyrie Valkyrie เอาเซ ไม่แลนสไลด์ก็ให้มันรู้ไว้ <laughs> เดี๋ยว คนละเรื่อง ธาตุไฟก็ต้องเอา คาราวานไปสู้ แต่ว่าเอาเอ็มเพลอร์ไว้ฮิวกันแล้วกัน เอ็มเพลอร์จงออกมา stand ของข้า แหม เดี๋ยว ดีโอเป็นยังวะ ดีโอมันเป็นเดอะเวิร์น ใช่ เอ็มเพลอร์ stand เอ็มเพลอร์ของโจโจมันเป็นตัวอย่างว่าเดี๋ยว โจโจ้ อ๋อ ไอ้แม่งเหลืองๆนั่นแม่นแม่นแม่นโจโจ้เป็นไอ้เหลืองๆนั่นเด้อ เฮ้ย อย่าเพิ่ง ข้าเก็บของก่อน นั่นอย่างอะ เช็คเชลสโลโอเค อ้าว เขามาหาเจเจเลยซัดเจเจซะแล้ว เจเจ ข้ามาช่วยแล้ว ข้าทำอะไรมากไม่ได้ ข้าฮิวให้ท่านก่อนก็แล้วกัน ไม่ได้เอาฮิวใหญ่มาด้วย ไม่เป็นไร ข้ามอบยาท่านไปก่อนละ ยาเบาๆนะ ยาระบาย อ้าว บัฟกันเข้าไป บัฟกันเข้าไป กลายเป็นหิน ว่าแล้ว โอ้ ติดขี้ เออ อย่าเป็นเส้นๆในเส้นโจร ปืนใหญ่ ชาร์จพลัง อือหือ ใส่เต็มๆ อย่านะ ฮกไก่ ฮกไก่อึดอยู่ ฟาดมันเข้าไป คาถา สายฟ้าแห่งพระเจ้า ตุ่มบักคูม ทะลุมิติ เป็นไงล่ะมึง จัดไป ดาร์คโฮล เอาสิ ดูดเข้าไปอยู่ในหลุมดำเท่อะท่าผมชอบท่าอันนี้มาก ท่าตัวอื่นบอกแค่ตัวได้ท่าของไอ้เนี่ยเท่ๆทั้งนั้น200ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด โอ้ยยืนใส่เนี่ย สัตว์เลย 100กว่า โดนมันแบบมีถาดไงมันได้โจมตีเลยบัติดขี้แล้วเป็นถาดพลังเป๊ะๆ ฮิวทุกตัวฮิวทุกตัว โอ้โหกว่า ห่วง ห่วงอันเนี้ยสุดแหละ ห่วงพลังซ้ำจังเขาเนี่ยแหละอันตราย เจ็บไหมเจ็บนิดนึงเจ็บมันหมดกัดนิดเดียว อ้อมมาตะเพดีกว่า ฉันก็ใช้ได้นะอัศนีบาทฟาดพิภพไม่ใช่เดียวมันนั่นท่านักเตะแข่งสายฟ้าอยากหูจังว่าเขาไปกึดจื่อจะได้ไอ้คนตั้งจื่อเหลี่ยงไอ้คน <laughs> ตั้งจื่อท้าไม่ตายอ่ะ ยิงแสงอุตสาคือความจริงมันก็น่าจะแปลแค่เมฆแดงอะนะแต่ แปลว่าแสงอุตสาคนไทยมันคิดได้ไงวะ จริงๆนะผมยังห่วงเหมือนกันว่าเขาเอ้ยท่านี่ ซอสมิด ผมไม่ค่อยได้ใช้อะ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง โอ้ไก่กูโดนเต็มๆ ไม่ได้โอ้โห ระเบิดเพลิงระเบิดเพลิง ไม่เจ็บ ใส่กันไว้แล้วเรียบร้อย แต่พี่หมูเราโดนเต็มๆโอ้โหโดนด้วย โอ้ย โอ้โหปืนยังแคนนอน เจอแคนนอนเข้าไปเป็นไรล่ะ เดี๋ยวได้แคนนอนแน่เดี๋ยว เวทตันเลยวะตายดิ100 ปลาย170ถ้าฟาดแอทแทกปกติมัน160กว่ามันน่าจะติดขี้ เอาฟาดออกก็ได้วะ ฟาดออกก็ได้ ตายพอดีว่าตายโอ้ยผมจึงหนึ่ง อีกจึงเดียวให้ตายสิ ไหนๆกันไหนๆแล้วช่วยให้หน่อยปะ มาถึง มาถึง อะไรวะ ถึงแล้ววะ แต่มัน โอ้โหอะไรวะซอสมิด เอามาช่วย ถือว่าเปลืองเวท แต่ก็ยังดีว่าแบบได้ยังเลย โอ้โหโดนทั้งแมป จอมอยู่นี่ก็จัดไป แต่โดนตึงแมปอ่ะ โอ้โหโคตรโหด แหงด้วยเอามาแพ้ทาดกัน โดยเฉพาะอีนกเนี่ย มาสีมาเซ เหมือนจะง่ายกับบางง่ายเหมือนจะยากกับบางยากในเกมเนี่ยมันมีความยากในระดับของมันอะในระดับหนึ่ง อีผีจีนสุด สุดจ้าสุดจ้า มาตายกับสุดอะ สุดสุดไหม ยืนแข่งเป็นฮัมอยู่เนี่ย รับ เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดโอ้โหโดนตีเป็นร้อยเติมกำสาวโอ้โห โอเค ข้าจะปล่อยเจ้าไป เพราะข้าจะต้องช่วยเพื่อนข้าก่อน ไม่งั้นเพื่อนข้าเน่าแน่ เฮ้ยเดี๋ยว คนละอันกัน เอาซิ ข้าฟื้นคืนชีพแล้ว สัตว์กูยับ ยิงมาเป็นปืนสเตนกันเลยทีเดียว อ๋อ โอ้เกือบตายเกือบตาย บ่เป็นหยัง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  ข้ามีปืนใหญ่ ข้าจะยิงมันซะ เอาปืนใหญ่ไปแดกซะ บักคุ้ม มีปืนใหญ่นะ ยิงแรงนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเหี้ยเลย ไอ้ปืนใหญ่ชนะละเฮไอ้เหี้ยดังฮาเลลูยาน ตาย มาตายแต่80แค่ได้อยู่ ได้ดางหูได้แหมรอบ มีก็ใช้ มีก็จัดไปอย่าทำมะเขือเลยแล้ว คาถาน้ำบอลวาลิน บ่ตายเตื้อ โอ้โห อึดไปไหนไม่เขาต้องเซฟชีวิตเขาสเปล อัลต้าไลฟ์เนี่ยท่าเนี่ยแหละ ผมไปเก็บมาเป็นท่าประจำตัวของซันโซ อัลต้าไลฟ์หิวเต็มมูอ่ะ นี่สาดแสงสาดแสง แน่ <laughs> เต็มหลอดเพราะเกมเนี่ยมันตันแค่9,999 จงสงบต่อข้าซะ และเจ้าจะปลอดภัย ถ้าเจ้าตอบว่าไม่ เจ้าได้สู่ขิตแน่ ข้าต้องขอออกจากการต่อสู้ก่อนนะ ข้ารอไหม ยังรอ แค่ท่านั่งพี่ก็รอแล้วครับผม ไม่มีใครรอเกินพี่แล้วล่ะแม่ ฮกกายฮกกายฮกกายอย่าเพิ่งฆ่ามันนะ ผมไม่ฆ่ามันหรอกเจ๊ เล่นกูซะยับเลยนะ เอาไปแดกซะ อุกกาบาต เห็นดาวนั่นไหมเธอ เนี่ยเห็นไหมดาวตก ตกใส่หัวแม่ม เอื้อข้าแพ้แล้ว กะละกะละกะละบักก้านเด้ออ้าวจัดเลย ข้ายังไม่ทำอะไรเจ้าหรอกข้าจะยิงงั้นให้ตายก่อน ตาย มาเลยคาถาระเบิดเพลิงเอามาเลย ยิงพอจะปืนกลแหม สุดท้ายก็เป็นได้แค่นี้แหละนะนี่ เองบังอาจใช้ปืนใหญ่กับข้าใช่ไหมแกก็เอาลูกปืนใหญ่ข้าไปแดกซะ ระเบิดแห่งระเบิดเต็มหลัง <laughs> ชนะ <laughs> มันเล่นปืนใหญ่ เอามึงเล่นก่อนนะ มันเล่นปืนใหญ่ใส่ข้า ข้าโดนของใหญ่ปืนใหญ่ไซโคเดี๋ยวก่อน นี่อาร์มสตองนีโออาร์มสตองไซโคนเจ็ตอาร์มสตองเล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยว พวกนี้เล่นมาได้วะแต่ก่อนอู้ได้ไหนแม่งเอ้ย นีโออาร์มสตองไซโคนเจ็ตอาร์มสตองเยี่ยแม่ง โอ้ยอู้คนเดียวใครหัวคนเดียว เอื้อ เดี๋ยวก่อนนะ อสูร เทพอสูรคือใครงั้นเหรอ อ้าวโดนดูดไปแล้ว อันนี้บัดตายแต่โดนดูดไป อสุล่าเหรอ มันอยากได้คาถาไปทำไม เขาคือปีศาจที่ต้องการทุกอย่าง หนึ่งเดียว ที่เราจะต้องไปถาม ไม่ ยักษ์ชา ไม่หรือเดวา เท่านั้นแหละที่จะรู้ แล้วแม่หญิงนาคีล่ะ ข้าตอบไม่ได้ แม่หญิงนาคีไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกนี้ เธอไม่ใช่ปีศาจ เธอเป็นเทพ แต่เธอก็อยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ ก็ใช่อยู่นะแต่ว่าข้าไม่เชื่ออย่างนั้นหรอก ต้องมีเหตุผลสิไปปาเด็กมาแล้ว อ้าว เจ้าหวาดกลัวไหม ไม่เลยครับ โอเค เราไปที่วิหารอัศนี ไปหา พระแม่ เจ้าแม่กวนอิมกันเถอะ เราผ่านปีศาจมาเยอะแล้ว มีงานอะไรให้ผมทำไหม ถ้าไม่มีผมจะเซฟตรงนี้แล้วผมจะลากยาวเลย โอเค โพส ไม่มีงานอะไรใหม่ๆ โอ้โห ส่งแต่แร่ แล้วกลับไปแล้วผมก็ไปอยากเก็บเลเวลแล้วไง ผมอยากจะลุยไปเลยอะ ซื้อยาก่อนละกันเนาะ เคมิสครับ ยาผมก็มีเยอะใช้ได้อยู่ แต่ว่าซื้อตุนๆไว้ ซื้อยาตัน ยา อันนี้ผมมี10หลอด ซื้อดีดีกว่า พกไว้งั้นแหละ แหม เดี๋ยวมึงจะซื้อไปทำไมเยอะเกิน ไม่ต้องเปลือง ซื้อไปเลยสัก20ขวด 1,000 เดี๋ยวผมจะข้ามแมปแล้วนะ ผมจะมาเตรียมตัวอย่างละดีสโต โอเค พอเลยที่ใจ ยาชีวิตผมมีอยู่10ขวด 21ขวด 19 ไปเลยยาหิว ซื้อได้4ขวด โอเค ผมจะเซฟไว้ตรงนี้ ถ้าผมไม่ไหว ผมจะมาเก็บเลเวล หรือเปล่า เซฟไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย chapter ที่3 Port City ไปเลย วิหารอัศนี แต่ก่อนจะไปขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ